ที่แปลงนาสาธิตเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์พลตรีสามารถมโนรสมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จัดกิจกรรมเกี่ยวข้าวปักดำวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อโดยได้ร่วมกันเกี่ยวข้าวอินทรีย์ที่ปลูกไว้ในแปลงนาตั้งแต่ช่วงวันแม่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เพื่อช่วยปลูกฝังค่านิยมแนวคิดให้กับกำลังพลและผู้ต้องขังอันเป็นการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมกันนี้ยังได้มอบพันธุ์ข้าวหอมชลสิทธิ์ให้กับเกษตรกรที่มาเกี่ยวข้าวเยี่ยมชมพืชผลทางการเกษตรและช่วยซื้อสินค้าของเรือนจำมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก อาทิถั่วฝักยาวมะเขือเปราะฟักเขียวกล้วยน้ำว้าและมะละกอนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลที่มาร่วมเกี่ยวข้าวด้วยค่ะ